สวัสดีครับ นี่คือรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยนะครับ รายการเพื่อนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆของคนไทยเรานะครับ ในวันนี้นะครับในช่วงแรกช่วงไทยคิดไทยทำวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับนวัตกรรมเพื่อสังคมนะครับ เรื่องเครื่องแปรรูปขยะเศษอาหารให้กลายเป็นดินนะครับ โดยใช้หลักการการทำงานคือการบดย่อยขยะและการเติมสารเอนไซม์เข้าไปนะครับ จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับเชิญครับ
ความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ ทาง InnoWaste ครับสร้างนวัตกรรมเครื่องกำจัดขยะเศษอาหารนะครับ เพื่ออยากให้ ขยะปัญหาขยะในโลกนี้นะครับลดลงนะฮะ จากสัดส่วนปัญหาขยะในประเทศไทยนะครับ ขยะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมีขยะอินทรีย์หรือขยะเศษอาหารอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเราต้องการจัดการขยะสัดส่วนที่มากที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็เลย เชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยครับในโลกนี้ เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยครับไม่ใช่ขยะนะครับ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้สิ่งที่เราเรียกว่าขยะสามารถแปรรูปและนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะฮะเราก็เลยสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับเพื่อเปลี่ยนขยะเศษอาหารให้กลายเป็นดินปุ๋ยนะครับและก็น้ำ อี เอ็ม ภายในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับผม ปัญหาหลักๆของคนที่จะกำจัดขยะเศษอาหารนะครับหนึ่งคือ ขยะเศษอาหาร ต้องใช้เวลาหมักนะครับถึงจะกลายเป็นปุ๋ยน้ำ อี เอ็ม ได้ซึ่งจะมีกลิ่นเหม็นนะครับและอีกปัญหาหนึ่งก็คือต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะฮะและต้องใช้พื้นที่นะคนก็เลยรู้สึกว่าไม่อยาก จะต้องไปกำจัดขยะเศษอาหารนะฮะเราก็เลยสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาครับให้หนึ่งไม่ต้องหมัก นะครับสองใช้เวลา ค่อนข้างสั้นนะครับสุดท้ายก็คือง่ายต่อการทำงานนะครับไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะฮะ สิ่งที่เราทำเนี่ยครับผล Product ออกมานะครับผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็คือดินปุ๋ยนะครับและก็น้ำ อี เอ็ม นะครับดินปุ๋ยเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้นะครับเราเข้าแลบในการตรวจสอบคุณภาพดินปุ๋ยแล้วก็คือมีคุณภาพที่ดีกว่าดินพาณิชย์ทั่วไปนะครับมีค่า เอ็น พี เค เหมาะสมนะครับค่า อี ซี ในการนำกระแสไฟฟ้านะครับเหมาะสมกับการปลูกพืชนะฮะส่วน อี เอ็ม นะครับก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะรู้แล้วว่า อี เอ็ม เป็นน้ำสารพัดประโยชน์นะครับสามารถนำไปบำบัดน้ำเสียก็ได้นำไปดับกลิ่นก็ได้นะครับผสมน้ำเอาไปใช้เป็นปุ๋ยน้ำก็ได้นะครับและอีกประโยชน์หนึ่งก็คือนำไปใช้ประโยชน์ในปศุสัตว์ได้นะครับผม หลักๆเนี่ยครับสิ่งที่ InnoWaste สร้างขึ้นมาครับเราช่วยสร้างรายได้นะครับให้กับชุมชนจะเปลี่ยนขยะนะครับให้กลายเป็นเงินนะครับโดยการเปลี่ยนขยะเป็นดินปุ๋ยนะครับและก็เปลี่ยนขยะกลายเป็นน้ำ อี เอ็ม ซึ่งสามารถนำไปขายนะฮะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้นะฮะสิ่งที่เราอยากทำครับคือทำยังไงให้คนรู้สึกว่าการกำจัดขยะเป็นเรื่องง่ายแล้วสามารถสร้างรายได้กลับมาที่เขาได้ ประโยชน์ของโครงการนี้ครับเราอยากให้จำนวนขยะเศษอาหารในประเทศไทยครับลดลงนะครับหลักๆครับเราจะเห็นกองภูเขาขยะ อยู่หลายที่ครับ กองภูเขาขยะส่วนใหญ่เนี่ยครับหนึ่งในนั้นเนี่ยที่ไม่สามารถแยกได้ก็คือมันไม่มีการจัดการขยะที่ดีนะครับขยะเศษอาหารไปปนอยู่กับขยะอื่นๆนะครับทำให้เกิดการรีไซเคิลยากนะฮะถ้าเราแยกขยะเศษอาหารตั้งแต่ต้นทางนะครับ ปริมาณของกองภูเขาขยะก็จะลดลงนะครับประโยชน์ของโครงการนี้ก็คือช่วยลดขยะของประเทศนะครับแล้วเปลี่ยนขยะให้กลายเป็นรายได้ครับ วิธีการทำงานของเครื่อง InnoWaste ครับเบื้องต้นก็คือเรานำขยะเศษอาหารนะครับอาจจะมีกระดูกไก่นะครับก็ได้นะครับลงไปไปในเครื่องนะครับเครื่องจะทำการบดย่อยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการทำการย่อยสลายนะครับด้วยสูตรย่อยสลายของ InnoWaste นะครับจะเศษอาหารนะครับจะถูกย่อยสลายภายในสองชั่วโมงนะฮะ นวัตกรรมแรกครับก็คือสามารถนำออกมากลายเป็นดินปุ๋ยสำหรับปลูกต้นไม้ได้ทันที นะครับภายในสองชั่วโมงอีกนวัตกรรมหนึ่งครับสามารถแปลงให้กลายเป็นน้ำ อี เอ็ม นะครับน้ำ อี เอ็ม เนี่ยก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทางการเกษตรนะครับทางการบำบัดน้ำเสียดับกลิ่นและก็ทางการปศุสัตว์ได้ช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรนะครับช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่นำดินปุ๋ยและน้ำ อี เอ็ม ไปขายต่อครับ แนวทางในการพัฒนาของ InnoWaste ครับเบื้องต้นเรามีความคาดหวังครับอยากจะให้มีศูนย์กำจัดขยะ นะครับของ InnoWaste เนี่ยในทุกจังหวัดทั่วประเทศเพื่อช่วยกำจัดขยะ เศษอาหารนะครับที่เป็นขยะจำนวน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของขยะทั้งหมดนะฮะเราอยากให้ศูนย์เนี่ยกระจายอยู่ทั่วประเทศแล้วไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยให้ชุมชนเนี่ยครับมาร่วมถือหุ้นนะครับและสามารถ เปลี่ยนขยะให้กลายเป็นรายได้อีกทางหนึ่งครับเราช่วยสิ่งแวดล้อมช่วยลดมลภาวะในชุมชนนะครับแล้วช่วยลดปริมาณ ค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะงบประมาณปีหนึ่งของรัฐเนี่ยครับลงได้มากครับ
ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ผลงานนวัตกรรมที่มีการใช้เทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่มาใช้ในการผลิต จะเห็นว่าเป็นการประหยัดพลังงาน และลดต้นทุนในการผลิตได้ดีทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับหากมีการเหลือใช้ยังสามารถมอบเป็นปุ๋ยให้กับชุมชนได้อีกด้วยนะครับ ในช่วงต่อไปเราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกันในเรื่อง สาม นวัตกรรมนะครับ การบรรจุภัณฑ์ผลไม้สดเพื่อจำหน่ายออนไลน์นะครับ เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ทำให้อาหารมีความสดใหม่ เก็บไว้ได้นานนะครับ เป็นผลงานการวิจัยจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะครับ เราจะไปพูดคุยกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ครับ ช่วงคิดได้ทำได้ เชิญครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สุดล้ำนวัตกรรมไทยในช่วงคิดได้ทำได้พบกับผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์ผลไม้สดเพื่อการจำหน่ายออนไลน์นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากสองท่านเลยนะครับ ท่านแรกคือดรชุติมาเอี่ยมโชติชวลิตนะครับ เป็นผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่าววกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับ ดรภัทรามณีสินนะครับ เป็นผู้อำนวยการศูนย์การบรรจุหีบห่อไทย หรือว่าววนั่นเอง สวัสดีทั้งสองท่านเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราในวันนี้นะครับ อันดับแรกเลยครับ คำถามแรกที่อยากจะถามสำคัญมากเลยครับ ว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกับนวัตกรรมนี้อย่างไรครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือว่าววเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
เราเป็นหน่วยงานวิจัยค่ะ เราเป็นรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็เป็นหน่วยงานวิจัยพัฒนาที่จะนำเอาองค์ความรู้ทางด้านวิจัยพัฒนาเนี่ยค่ะ
ครับ ครับผม
มาสร้างให้เกิดประโยชน์แล้วก็แนวทางการทำงานของเราในปัจจุบันนี้เราทำมาลักษณะที่เรียกว่าเป็น
ครับ
total solution
ครับผม
หรือเป็นหน่วยงานที่เป็น solution provider คือนำเอาเอ่อคำตอบเนี่ยค่ะจากเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาช่วยในการแก้ปัญหาให้
ครับ ครับ อืม
ทั้งครบวงจรนะคะ
ครับ
นั้นเนี่ยการทำงานวิจัยของเราก็จะไม่ใช่วิจัยขึ้นหิ้งแต่จะเป็นวิจัยที่จะนำไปสู่การผลิตได้จริง
ครับผม
แล้วก็ไปช่วยแก้ปัญหาต่างๆค่ะ
อืม ครับ
ก็ในในส่วนของในเนื้องานที่เราทำแล้วนำมาซึ่งการพัฒนานวัตกรรมของสินค้าออนไลน์วันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการที่เราพบปัญหานะคะในช่วงหลายๆท่านก็ผ่าน
ครับผม ครับ
เราก็ยังอยู่นะคะในในบรรยากาศที่เรื่องโควิดซึ่งโควิดเนี่ยทำให้เราไปซื้อของไม่ได้แล้วก็โควิดเนี่ยทำให้เราพบว่ามันมีปรากฏการณ์ใหม่ของการใช้จ่ายคือการซื้อขายสินค้าออนไลน์มากขึ้น
อืม ครับ อืม อืมครับผม
ตลาดอื่นๆแย่ลงหมดแต่ตลาดออนไลน์นี่เติบโตมาก
พวก อีคอมเมิร์ซ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอีคอมเมิร์ซเนี่ยค่ะแล้วก็สิ่งสำคัญคือ ปีนี้ค่ะเป็นปีที่เราพบว่ามีการส่งสินค้าเกษตรออนไลน์
ครับผม
นะคะไม่ว่าจะเป็นการขายมะม่วงการขายทุเรียนการขาย
ครับผม ครับ
มังคุดอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะเป็นออนไลน์หมดเลยสิ่งที่ววพบประเด็นปัญหานี้ก็คือว่าเวลาที่เราสั่งมาเนี่ยเราก็คาดหวังจะเป็นจะได้สินค้าที่อยู่ในสภาพที่เราสมบูรณ์ใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยพอส่งมาแล้วสินค้ามันถูกการขนส่งที่ไม่เหมาะสมหรือบรรจุภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายผู้ผลิตก็ส่งมาเขาก็ไม่อยากจะให้เป็นแบบนั้นหรอกผู้บริโภคก็ผิดหวังเปิดออกมาแล้วมันก็ไม่ใช่ของที่เขาคาดหวัง
ครับ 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 อืม ครับ อืม อืม ครับ
นั้นเนี่ยจึงเป็นโจทย์ที่สำคัญที่เรานำมาซึ่งการพัฒนาตัวบรรจุภัณฑ์ที่ทำยังไงให้ปกป้องสินค้า
อืม ครับ
เกษตรจากที่ต้นทางจนถึงปลายทางคือผู้บริโภคเนี่ย
ครับ อืม
ได้สินค้าที่สมบูรณ์นะคะแล้วก็ได้สินค้าที่เป็นไปตามที่ผู้ซื้อ
ครับ
คาดหวังก็เป็นโจทย์ให้ทางศูนย์การบรรจุหีบห่อไทยนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้ววแล้ววันนี้ผอ.ก็มาคุยด้วยนะคะว่าก็เลยบอกว่าอย่างนี้ลองไปคิดวิธีการทำบรรจุภัณฑ์ที่เป็นฟังก์ชันในการปกป้องสินค้าเป็นหลักเลยเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืมครับ
เพื่อที่จะตอบโจทย์ในยุคของการขายสินค้าออนไลน์แล้วก็เป็นยุคที่มีการขายสินค้าเกษตร
ครับ อืม
เนี่ยค่ะก็เป็นที่มาของนวัตกรรมในการที่จะทำตัวบรรจุภัณฑ์ทั้งสามแบบที่ได้นำมาดูวันนี้ค่ะ
ครับผม ครับ งั้นพอเห็นบรรจุภัณฑ์นะครับแบบนี้เลย อยากถามดร.ภัทรานะครับว่าความสำคัญของบรรจุภัณฑ์ต่อผลไม้สดมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
เอ่อจะเห็นว่าบรรจุภัณฑ์เนี่ยมีความสำคัญมากอาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมผักและผลไม้สดอย่างเดียวนะคะ
ครับ ครับผม
ในเรื่องของอาหารสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ
ครับ
ศูนย์การบรรจุหีบห่อไทยเนี่ยจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยมติครม.นะคะ
ครับผม
ตอนนั้นน่ะวัตถุประสงค์หลักก็คือ
ครับ
ยกระดับการบรรจุหีบห่อของชาติเนื่องจากว่าเรามีความเสียหายจากการที่ส่งสินค้าเกษตรไปต่างประเทศเนี่ย
ครับผม ครับ
การความเสียหายหลังการเก็บเกี่ยวตอนนั้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากมีการใช้บรรจุภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยการ การ การออกแบบบรรจุภัณฑ์
ครับ
ให้มีความเหมาะสมทั้งเรื่องของการออกแบบโครงสร้างและการออกแบบกราฟิก ในเรื่องของการออกแบบโครงสร้างเนี่ยทำอย่างไรบรรจุภัณฑ์จะช่วยรักษาคุณภาพสินค้าป้องกันความเสียหาย
ครับ ครับ ครับ
เนื่องจากตัวผักและผลไม้สดเนี่ยมีการหายใจคายน้ำตลอดเวลา
อืม
ถือว่ายังเป็นสิ่งที่มีชีวิตอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะค่อนข้างจะมีความบอบบางเราจะดูแลอย่างไรเพื่อให้เขาสามารถที่จะยืดอายุการเก็บรักษา
ครับ อืม ครับ
ยังคงความสดใหม่
อือฮึ
ยังคงสภาพดีเมื่อถึงมือผู้บริโภคที่สั่งซื้อ
ครับ อืม
อย่างที่ท่านผู้ว่าการได้กล่าวไปแล้วว่า
ครับ
ปีนี้เราขายผลไม้ออนไลน์กันเยอะมาก แต่ปรากฏว่าสิ่งที่ผู้บริโภคได้รับเมื่อถึงปลายทางกลับกลายเป็นมังคุดที่ดีแค่สองลูกใน ยี่สิบ ลูกหรืออะไรประมาณนี้ หรือว่าทั้งกล่องเนี่ยตัวสภาพทั้งกล่องและตัวผักผลไม้ก็มาในสภาพที่ไม่น่ารับประทานหรือเกิดความเสียหายเมื่อถึงปลายทางแล้วนะคะ
ครับ อืม อืมครับ
อันนี้ จึงได้กล่าวได้ว่าตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ย อาจจะมองว่าเป็นปลายทางเป็นสิ่งเล็กๆที่หลายท่านอาจจะมองข้ามแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาคุณภาพแล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าในขณะเดียวกันยังช่วยในเรื่องของการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่ง
อืม ครับผม อือฮึ
จะช่วยให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ค้าขายได้อย่างยั่งยืนในตลาดเพราะว่าเวลาที่เราซื้อมาแล้วเราค้นพบว่าสินค้าที่เราได้เนี่ย
ครับ
หน้าตาไม่ตรงปกไม่ตรงกับที่โฆษณาไว้เราก็จะไม่กลับไปซื้อซ้ำเพราะฉะนั้น
อืมอืม ครับ อืม
ธุรกิจของเขาจะไม่เกิดความยั่งยืนแล้วก็กลายเป็นว่าไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ด้วยคุณภาพกลับไปแข่งกันด้วยในเรื่องของการลดราคาซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องที่ควรจะทำนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับ พอฟังดูเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันนี้เรื่องจริงเลย ความยั่งยืนนะครับ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่จะต้องแพ็กเกจนะครับสินค้าที่อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นถามหน่อยนะครับว่านวัตกรรมได้เข้ามามีบทบาทอย่างไรบ้างนะครับในการคิดค้น บ นวัตกรรมบรรจุภัณฑ์แบบนี้ครับ
ค่ะ คือ เอ่อ ประเด็นแรกเลยที่เราเปิดตัวนวัตกรรมแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีเลย
ครับ
เพราะว่ามันไปตอบจุดที่เขามองหาเหลือเกินว่าทำยังไงจะแก้ปัญหานี้ได้ก็คือ
ครับ ครับ
เอ่อ ตัวบรรจุภัณฑ์ที่ใส่ทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเนี่ยคนชอบก็จะชอบมาก
ครับ
คนไม่ชอบก็จะกลิ่นก็ไม่อยากได้กลิ่นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่ เอ่อ สองคนนี้จะอยู่ด้วยกันได้
อืม
ทุเรียนเป็นสินค้าที่ประเทศไทยก็ส่งออกไปค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง เราออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ออกมาเนี่ยเป็นลักษณะของการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่ทำให้ทุเรียนใส่ในกล่องเนี่ยไม่มีกลิ่นออกมารบกวน
ครับ
สามารถที่จะยกไปไหนมาไหนขึ้นรถก็ได้ คนก็ไม่รู้ว่าเราถือทุเรียนมา อันนี้ค่ะเป็นอันที่เราตอบโจทย์ของ เอ่อ ผู้ที่เขาชอบทุเรียนหรือว่า เอ่อ ในการบริโภคต่างๆ หรือกล่องนี้ค่ะมันจะช่วยในการเก็บกลิ่น
ครับ อ
แล้วก็มันืยังมีเทคโนโลยีที่จะทำให้
ม
เอ่อ มันไม่เป็นฝ้าอะไรต่างๆ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เขาจะเอามาวางบนเชลฟ์ เพราะว่าทุเรียนก็เป็นสินค้าที่ไม่ใช่ราคาถูกๆนะคะ
อืม ครับ
นั้นตรงนี้เป็น เป็นอันนึงที่ ที่เราทำนวัตกรรมตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
การออกแบบดีไซน์ต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการดีไซน์ที่ทำอย่างไรที่ เอ่อ ให้ใช้เขาเรียกว่าเป็น minimal design อะทำให้มันมีการใช้วัสดุน้อยที่สุดแต่ว่าสามารถที่จะปกป้องสินค้าได้หรือว่านำเอาความที่เป็น
ครับ อืม ครับ
เอ่อ จุดเด่นนะคะ
ครับ
ฟังก์ชันของตัวกล่องเนี่ยมา มาใช้
อืม
ให้เกิดประโยชน์ได้
ครับ
จึงเป็นนวัตกรรมที่ออกมาตอบโจทย์ในเรื่องของเกี่ยวกับสินค้าที่เป็น เอ่อ บรรจุภัณฑ์ของ เอ่อ ผลิตผลทางการเกษตร ที่ผอ.เขาเรียนแล้วว่า สินค้าเกษตรเนี่ยทำอย่างไรที่มันจะยืดอายุได้ด้วย เพราะฉะนั้นตัวเทคโนโลยีเหล่านี้ค่ะจึงเป็นนวัตกรรมที่จะช่วยในการที่จะปกป้องสินค้าแล้วก็ยืดอายุได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยออกมา
อืม อืมครับ
สองสาม รูปแบบที่ที่ให้เห็นว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วมันก็ช่วยสร้างตัวนวัตกรรมได้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ในรายละเอียดเดี๋ยวคงผอ.คงต้องตอบนะคะก็จะมีก็จะมีเรื่องของกล่องของมะม่วงเนี่ยค่ะที่เป็นมะม่วงสุกซึ่งตอนนี้มะม่วงก็น่าจะวายแล้วเนาะนะคะแล้วก็มีทุเรียนแล้วก็จะมีอีกนั่นคือที่จะมาถึงก็คือเรื่องลำไย
ครับ อืม ครับ
นะคะตรงลำไยเนี่ยจะเป็นความพิเศษของการออกแบบนวัตกรรมในเรื่องของการ เขาเรียกว่ามีอะไรนะตัวเซ็นเซอร์หรือมีตัวที่จะจับตรวจจับ
ครับ
ไอระเหยใช่ไหมคะที่เกิดจากการ ทำเรื่องของ
เป็นฉลากเปลี่ยนสี
สลากเปลี่ยนสีในเรื่องของ
อืม
ลำไยที่เขามีการรมควันด้วยซัลเฟอร์อันนี้มันจะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของ
ครับ
ให้เห็นว่า ผลิตภัณฑ์เนี่ยพร้อมหรือมันมีความปลอดภัยมาก
มีความปลอดภัยในการ
ครับ
แค่ไหนนะคะ
บริโภค
อืม
อันนี้เดี๋ยวทางผอ.อาจจะช่วยตอบได้ค่ะ
อา งั้นวันนี้นะครับเราได้ยกตัวอย่างของบรรจุภัณฑ์บางอย่างใช่ไหมครับช่วยอธิบายหน่อยไหมครับว่าว่าแต่ละบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นนวัตกรรมแล้วก็มีข้อดีอย่างไรบ้างครับ
เดี๋ยวเอาตัวที่ใกล้ตัวมากที่สุดก่อนนะคะอันนี้ก็คือกล่องบรรจุมะม่วงเพื่อการจำหน่าย
ได้ครับผม ครับผม ครับ
มะม่วงออนไลน์จะเห็นว่าอย่างที่บอกไปแล้วหลังจากโควิดเนี่ย
ครับผม ครับ
วิถีใหม่หรือว่า New Normal
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราสั่งผลไม้ออนไลน์กัน แต่ว่าพอถึงปลายทางแล้วเกิดความเสียหาย
ครับ
ถามว่ากล่องตัวนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างก็คือตัวกล่องมะม่วงอันนี้สามารถรับน้ำหนักสินค้าได้
อืม ครับ
ห้า กิโลกรัมนะคะ
อืม
แล้วก็ เรียงซ้อนได้ถึง สิบสี่ ชั้น
ครับ
ก็จะเห็นว่ามันมีกระดาษที่ทำจากกระดาษที่มีความแข็งแรงนะคะ
อืมครับ
ดูดซึมน้ำต่ำ ถามว่าทำไมต้องดูดซึมน้ำต่ำ ก็เพราะว่า เจ้ามะม่วงเนี่ยยัง ยังมีชีวิตก็ยังขายหายใจคายน้ำ
ครับ
ข้อเสียของกล่องที่ใช้งานทั่วไป ถามว่าหลายคนจะมาบอกว่า เอ่อ มี มี มีเสียงสอบถามนะคะว่ามันต่างจากกล่องที่เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดยังไง
ครับ
ก็จะบอกว่ากล่องที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเนี่ยมันอาจจะเหมาะสำหรับสินค้าอุตสาหกรรมบางประเภท
ครับ
ซึ่งรับน้ำหนักไม่มากแล้วก็
ครับ
ไม่มีการคายน้ำ
อืม
พอ พอข้อเสียของกระดาษลูกฟูกเนี่ยค่ะ คือเมื่อมัน เอ่อ รับน้ำแล้วมันจะสูญเสียความแข็งแรงเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
เอ่อ ถ้าเราใช้กระดาษที่มันดูดซึมน้ำต่ำมันยังคงความแข็งแรง
ครับ
รับน้ำหนักเรียงซ้อน มันก็สามารถที่จะเดินทางปลอดภัย
ครับ
มีความแข็งแรงตั้งแต่การบรรจุมะม่วงไปจนถึงปลายทาง ถึงมือผู้บริโภคนะคะ
ครับ ครับผม
สามารถตัวกล่องปลอดภัย มันก็สามารถที่จะคุ้มครองตัวมะม่วงให้ปลอดภัยจนถึงมือผู้ซื้อนะคะ
อืม อืม
ในขณะเดียวกันตัวกล่องเนี่ยยังมีการเจาะช่องระบายอากาศให้เหมาะสมเนื่องจากว่าตัวผลไม้สดเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
จะมีการหายใจแล้วก็จะมีการ
อืม
ปล่อยก๊าซ
ครับ
ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็มีการสะสมความร้อน
ครับ
ถ้าเราไม่มีช่องระบายอากาศให้เขาเนี่ยก็จะเกิดการสะสมของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำให้
อืม
ผลไม้เกิดความเสียหายหรือว่ามีการสะสมความร้อนภายในก็ทำให้
อืมครับผม
ผลไม้สุกเร็วขึ้นแล้วก็ใช่ใช่
เหี่ยวด้วยใช่ไหมครับอืม
จะจะทำให้มันเกิดความเสียหายแล้วก็เน่าเสียได้ง่ายนะคะ
อืม ครับผมครับ
อันนี้เป็นส่วนของกล่องที่จะออกแบบสำหรับออนไลน์ก็คือมีจุดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงที่ช่วยรักษาคุณภาพการเจาะช่องระบายอากาศที่เหมาะสมไม่มากหรือน้อยเกินไปนะคะ
ครับผม
ในขณะเดียวกันเอ่อ เอ่อยังคงอายุการเก็บแล้วก็รักษาคุณภาพไว้ได้ดีในขณะที่ตัวต่อมาเมื่อกี้ท่านผู้ว่าเกริ่นนำแล้วตัวนี้
ครับ ครับ ครับผม
ค่อนข้างได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีมากในตอนนี้เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วยแก้ pain point ที่หลายท่านเอ่อมีปัญหาเวลาที่ซื้อทุเรียนมาแล้วเนี่ยใส่รถก็จะมีกลิ่น
ครับ อืม ครับ
ถือขึ้นรถทัวร์
อืม
เข้าโรงแรมบางแห่งไม่ให้เอาทุเรียนเข้านะ
ไม่ได้
<chuckles> จริงครับ
คะ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยการออกแบบที่เป็นขอบล็อกพิเศษที่มีความแน่นสนิท
ครับ
เราใช้หลักการที่เรียกกันว่าออกแบบแบบองค์รวมที่เรียกกันว่า holistic design เพราะฉะนั้น
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เลยนะครับ
ตัวมันเนี่ยมีมีขอบล็อกที่แน่นนะคะพอเราปิดเนี่ยมันก็จะช่วยเก็บกักกลิ่นของทุเรียนไว้ภายใน
ครับ ครับ
ไม่ปล่อยให้ออกมาสู่ภายนอกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปในห้องแอร์ซื้อทุเรียนมาปั๊บแกะใส่กล่องปุ๊บเอาใส่รถมาเนี่ยมันก็จะไม่มีกลิ่นรบกวนให้กับ
อืม ครับ ครับ
ทั้งตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมงานหรือว่า
ครับ อืม
ผู้ที่อยู่ใกล้เคียงบางทีเราชอบแต่ว่าคนที่เขาอยู่ข้างๆเรา
ครับ
อืม
เนี่ยเขาไม่ชอบทานทุเรียนนะคะ
อืมอืม ครับ
จุดเด่นอีกอันนึงก็คือตัวมันผลิตจากฟิล์มพลาสติกที่เรียกกันว่า พี อี ที หรือว่าเพชรที่เรารู้จัก
ครับ
นี้
กันนะคะ
ค่ะ
ตัวอันตัวทุเรียนเนี่ยคือมันทำมาจากเพชรหรือว่า พี อี ที ที่ไม่เกิดฝ้านะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่ทุเรียนไปเนี่ยตัวมันก็ยังคงความใสถึงแม้ว่าจะเก็บในตู้เย็นเราก็สามารถที่จะมองเห็นตัวทุเรียนได้มีความสวยงามน่ารับประทาน
ครับ ครับ ครับ
แล้วในขณะเดียวกันตัวมันถูกออกแบบให้เปิดปิดได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะใช้ซ้ำทานไม่หมดก็เก็บเข้าตู้เย็นได้
ครับ ครับ
ทีนี้ตัวต่อมาที่เมื่อกี้ทางใช่ใช่ยกขึ้นมาแป๊บหนึ่งนะคะ
อา ที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้ยกขึ้นมาก่อน ครับผม ครับ
เผอิญว่าตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะใหม่ที่เรียกกันว่าเป็นฉลากอัจฉริยะหรือว่าฉลากฉลาดนะคะเพืราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะช่วยเป็นฉลากที่เราพูดกันว่าเป็นฉลากบ่งชี้ความปลอดภัยปริมาณซัลเฟอร์ไดออกไซด์บนผลลำไย
ครับ ครับผม อ ม ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าจะทราบได้ยังไงว่ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ตกค้างที่ตัวลำไยหรือเปล่า
ครับ ครับ
ก็ฉลากจะเปลี่ยนสีให้สังเกตได้ง่าย
อื
ถ้ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์ต่ำเนี่ยจะมีสีน้ำตาล
ม
แต่ว่าถ้ามีซัลเฟอร์ไดออกไซด์หลงเหลืออยู่ตกค้างอยู่บนผิวลำไยที่สูงเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวหรือว่าใส
แปลว่าฉลากนี้คือเปลี่ยนสี
ทำให้เราทราบ
เป็น
อัตโนมัติเลยใช่
ใช
สี
ไหมครับ ไม่ใช่เป็นแค่สติ๊กเกอร์แปะใช่ไหมครับ
่
แต่เป็นฉลากที่เปลี่ยนสีเลยใช่ไหมครับอืม
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ มันจะมีเอ่อมันสามารถทำปฏิกิริยากับปริมาณซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ตกค้างอยู่บนผิวลำไย
อืม
ถามว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์มายังไงก็คือ
ครับ
เราต้องการจะยืดอายุลำไยโดยการที่รมซัลเฟอร์ไดออกไซด์
ครับ อืม
นะคะ ถ้ารมซัลเฟอร์ไดออกไซด์เนี่ยจะช่วยยืดอายุได้ประมาณ สามสิบ วันที่อุณหภูมิประมาณ ห้า องศาเซลเซียส แต่บางทีเกษตรกรเนี่ยไม่ทราบใช้ปริมาณซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มากเกินไปมันก็จะตกค้างอยู่
ครับ อืม ครับ
ถามว่ามีผลอะไรนอกจากความปลอดภัยของผู้บริโภคแล้ว ยังมีผลต่อการที่พอเราส่งออกไปขายยังต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
จะส่งผลให้ขาดความน่าเชื่อถือ เวลาเขาไปตรวจพบที่ปลายทางเนี่ยจะส่งผลให้ว่าสินค้าของเราไม่ได้คุณภาพอาจจะถูกส่งกลับหรือว่าเกิดความน่าเชื่อถือกับสินค้าเกษตรไทยโดยรวมด้วยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการส่งออกสินค้าเกษตรของไทยโดยภาพรวมต่อไปในอนาคตนะคะ
อืม ครับ ครับผม ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับที่จะยกระดับของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ และหลายคนอาจจะมองข้ามเหมือนที่ท่านอาจารย์ได้พูดนะครับ แต่ว่านี่คือความสำคัญนะครับของการใช้นวัตกรรมเหล่านี้มาบรรจุผลไม้สด วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆ ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับ นี่คือบทบาทที่ววมีนะครับในการยกระดับคุณภาพของสินค้าชุมชนนะครับ เพื่อที่จะได้รับมาตรฐานระดับสากลเลยนะครับ เป็นนวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในอนาคตชุมชนก็จะมีสินค้าที่ดี มีแพคเกจิ้งที่ดี เพื่อที่ส่งออกไปสู่ตลาดต่างประเทศครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับ สำหรับช่วงคิดได้ทำได้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
ครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านผู้ชมจะได้รับสาระดีๆ แล้วก็ความเพลิดเพลินใจจากการรับชมรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยของเราในวันนี้ด้วยนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีคำแนะนำหรือข้อติชมรายการนะครับ สามารถส่งเข้ามาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับรับชมรายการสุดล้ำนวัตกรรมไทยของเราในครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ